สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะฮะวันนี้ BANG SAY จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพ่นน้ำยาฆ่าโควิดนะครับที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสเดี๋ยวเราไปกันนะครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไปไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลากลางนะครับ เพื่อที่จะมาทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโควิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการพ่นนะฮะ นี่เรียบร้อยมีเสื้อฝนเรียบร้อยที่จริงสถานที่จะไปพ่นเนี่ยผมว่าเชื้อไม่มีหรอก เพื่อให้ทุกท่านสบายใจกันแล้วกัน นะฮะเพราะว่าไม่มีใครติดเชื้อ ลมพัดดีนะศาลากลางจังหวัดนราธิวาสครับ นี่ เอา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 เชือกทางนี้อ่า อ่าคล้องมือ
Oh, tahun ni dak ni tahun ni ni. Ada buat anu. Air air Ha, nanti sama.
เอาไป
Ada tu peling. Ada tu ke gelik gelik.
อันอายกี่น้าไม่มี
Air boleh buat tak gelik.
นี่ศาลากลาง จังหวัดนราธิวาส ใครที่ไม่เคยมานะวันนี้ได้ดูนะฮะ นี่ walk through แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมินะฮะ เราจะขึ้นไปชั้นห้ากับลิฟต์ครับ ลิฟต์ใช้ได้ทั้งสองไหม
Bawa.
สามชั้นสองแล้ว
Ya, depan sana.
อ่าถึงแล้ว
Eh, go tu minum go tu lagi dah. Air ni ya. Air depan mana? Dah dah.
ไปไหนนะ
Air go tu ambil duit air.
เดินเดินเดิน
Air.
เราจะมาทำในห้องประชุม นี่คือห้องประชุมครับ เวลาพ่นนี่ให้เอาจากข้างใน ท่านผู้ชมครับนี่คือห้องประชุมใหญ่นะฮะของจังหวัดนราธิวาสอยู่ชั้นห้านะฮะมาอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะแล้วก็พ่นเนี่ยโพ แล้วก็ค่อยขยับนะ ขยับพ่นให้หมดเลย นะแล้วก็เนี่ยพ่นไปเรื่อยๆนะแล้วก็เข้าตรงกลางเนี่ยแล้วก็ถอย พ่นแบบถอย
Sini dulu. Oh, duduk ni.
อ๋อ พ่นแบบถอย
Hmm.
ถอยไปก็ให้สุดนู้นเลยแล้วก็ไปเข้าทางนู้นต่อ ว้าว ฮ่าฮ่า
Tak boleh hidup, mesti ya.
Lagi. Hei. Tak lagi, tak dah, tak dah.
Dia dia. Macam ada air je pun.
Lagi cabut orang lama. Hang. Buka kiki, buka kiki. Buka dulu kiki. Ha. Hei, hei, hei.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight goodbye.
My heart, my love, my life, the price is hard to find, find the price. There's no air left to breathe. Shine a light I can see.
อ่ะท่านผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับสามชั้น ชั้นห้าชั้นสี่ชั้นสามนะครับ ก็เดี๋ยวพักไว้ประมาณสิบนาทีเดี๋ยวทางแม่บ้านก็จะมาเช็ดให้สะอาดให้แห้งเดี๋ยวแม่บ้านมานี่มา เช็คให้สะอาดเลยนะ เช็คทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรทั้งไมโครโฟนอะไรเช็ดให้หมดเลยเพราะว่าเนี่ยเป็นมันเป็นน้ำผสมไฮเตอร์นะ แต่ว่าเราใช้สูตร ที่ทางกระทรวงได้กำหนดนะโอเค
Tekan boleh.
เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ สามชั้นนะครับก็สำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์สดผมอยู่นะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามโว้ยกดติดตามกูอยากจะเอาไลค์จะเอาอะไรนะยอด กดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อจะได้เงินกับเขาบ้างนะครับก็วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ